ต่อยวันนุ่มชิปอยู่นะครับ พี่เลิกศิลาชุมแพทัวร์นะครับผมก็ไว้มีโอกาสนะครับแล้วผมตกงานหรือว่าอะไรผมไปลากกระเป๋าให้พี่นะครับผม น้องมะนาวให้น้องมะนาวกินข้าวด้วยนะ น้องมะนาวนั่งได้จ้า น้องมะนาวโอ้ยผับคือตุกจ้ะ FC จากเพชรบูรณ์ครับผม FC หลวงขอบคุณหลายๆภาพกระตุกอยู่แล้วโอ้ย สัญญาณบ่ค่อยดี FC จากกระบี่ด้วยมะนาว มะนาวในค่ายพีเคมะนาวถูกใจใครมากที่สุด พูดเองนะ พูดเองนะ นี่นักมวยก็จะเริ่มทยอยมากินเรื่อยๆนะครับกับข้าวก็เยอะแยะไปหมดนะครับ อ้าวนี่ก็คือยอดมวยคนหนึ่งครับผมยอดมวยแถวหน้าประเทศไทยครับผมเพชรนินจาเป็นนักมวยที่ต่อยยากเพราะว่าคู่ต่อสู้ไม่กล้าเข้าวงในเพราะปากเหม็น <laughs> FC จากสระแก้วพ่อ
สมัครเน็ตไหมเนี่ยรายเดือนหาใจเขาแน่รายเดือนนั่น
โอ้เพชรนินจาเหม็นอีกไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเหม็น FC จาก สมองสุบอน สมองFC นะครับจะ ข้าวเช้าสักหน่อยนะครับ ภาพมัน สวัสดีคนเกือบ 2,000 คนนะครับผมอยู่กับน้องมะนาวนะครับน้องมะนาวก็กินข้าวกับผู้ชายอร่อยด้วยเฮ้ยตักข้าวให้มะนาวด้วยนะ พี่หวังทำไมเอ้ยพี่หวังทำไมกินคนเดียว ไม่ดูมะนาวเลยส่วนก้าวหน้าก็จะไม่ยอมไปกินกับคนอื่นนะครับก็จะกินแต่โต๊ะกับน้องมะนาว แต่ผมเชื่อว่าก้าวหน้าเป็นคนรักครอบครัวนะแต่มีครั้งหนึ่งผมเห็นกับตา ไปกินข้าว
ก็กินข้าวกับพี่ไง
ไม่ได้กินข้าวพี่กินกับคนอื่น จะให้พูดไหม ล้อเล่นนะ ต้องเอากล้องหนาวะ กล้องหน้ามันกระตุกก็น่ามีรายการมาไหนครับ
รายการยังไม่มีครับ แย่ครับพี่แย่
แย่หมดคู่ต่อคู่ครับหน้าก้าวหน้าเวลน้ำหนักเดียวกันก็จะไม่มีคู่แล้วครับเพราะว่าก้าวหน้าก็ ชนะมาแทบทุกตัวแล้วนะครับ FC จากศรีสะเกษพร้อม บอกน้องมะนาว เนี่ย ถอดหมวกหน่อยถอดหมวกแน่
ผมจากพีเคไปนี่
เกือบ 2,000 คนนะครับนี่บรรยากาศตอนนี้ ถอดหมวกหน่อย ใส่แล้ว มะนาวกินข้าวอร่อยไหมค่ายมวยพีเคเนี่ยอร่อยมาก อ่ะพี่ถามมะนาวถ้าผู้ชายในโลกนี้ตาย พี่คนเดียวมะนาวจะเอาพี่แทนนะ คิด มันไม่น่าคิดแล้วนะเหลือผู้ชายคนเดียวเนี่ย
คิดละจังหวะนี้ต้องคิดละ
โอ้โหตาย
แล้วสองคน เอาเลือกใคร เฮ้ย
เขาถามว่าก้าวหน้าเคยมีเมียน้อยไหม
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีเมียน้อย
หรือเปล่า
ที่ทำไมเมียน้อย
ไปไปไปหรือเปล่า
เราต้อง
ภาพมันกระตุกหน่อยเด้อ ภาพมันกระตุกหน่อย ส่วนนี้ก็พี่หวังนะครับพี่หวังก็เป็นคนที่กินเยอะเพราะว่าใช้กำลังเยอะกินข้าววันหนึ่ง 3-4 จาน อ้าวแล้วกินจนเหงื่อออกเลยนะพี่อะไรนี่ดำๆเนี่ย
เหี้ย ยุ่งกับกูแดกเข้าเฮ้ย
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
เป็นจ้า
เอ้าแล้วบอกไม่กินหมูแล้วกินผัดไอ้กะเพราหมูคะน้าหมูกรอบ
โอ้ยนี่เขาปั่นอย่างเดียวไม่ใส่หมู
ฮะ
เจ็บรู้จักกู
อ๋ออันนี้คือตั้งหาก
พิเศษพิเศษ
พิเศษตั้งหากเพราะว่า
พิเศษหมูด้วย
พิเศษหมูทั้งนั้นเลยหมูเต็มเลย
ทำปัญหา
อ๋อมี เป็นผักเพราะแกดีเว้ย
ไม่ปั่นเดียว
ผัดให้พี่หวังแบบว่าไม่ใส่หมูนะอ้าวชกเมื่อไหร่ก็ต้องละ ชกวันไหน
วันที่8นะ
มึงรู้เรื่องปะเนี่ยมึงเบอร์ปะเนี่ย ตื่นยังเนี่ยมึงตื่นยังเนี่ยวันที่8ใช่ไหมชกกับใครครับผม ฮะ
จำไม่ได้ละ
แม่งมามองหน้ากูอีกไอ้เหี้ยแม่งเหมือนจะกัดกูเลยว่ะ
เฮ้ยน้องกู
มานี่นี่ไอ้ยอดมวยคนนึงนะครับเนี่ย ยอดมวยคนนึงนะครับ
นะครับ
แต่ไม่น่าจะเป็นยอดมวยนะหลังจากคำว่าเป็นยอดมวยนี่พักนี่ไม่เกิน 2-3 วันนะซ้อมต่ออันนี้พักทีหนึ่ง15 วันไม่เอาแล้วนะ
ผมพักกันเดียวหนึ่ง
อาทิตย์กลัวมึงยังมาปากดีมึงส่งวันเสาร์มึงมาวันไหนมึงเพิ่งมาวันพุธ
มาวันนี้
เถียงกูบอกวันพุธ
ผมมาวันนี้วันจันทร์
13 วันมึงยา FC น้องมะนาวขอบคุณน้องเขาด้วย ล่ะมาทีล่ะ ส่วนเพชรนี่ก็ไม่มีผู้ชกนะว่าจะชกกับซื่อสัตย์แทน อ่ะสมมติว่าตีกับซื่อสัตย์เซลลูกได้ไปแก้เขาซับสองมา ฮะ
บ่ได้บ่ได้
เอาอะไรนะพี่บัง
เอาปากมันเห็นปากเหม็นนะ
จะบอกตอนหามียิ่งไรบางตามันม่วงผมโอ้ สวัสดีคน 2,000 คนนะครับผมบรรยากาศช่วงเช้า
ผมไม่ทำอะไรกันเหรอเช้าๆมานั่งดูพี่
ฮะ
คน 2,000 คนไม่ทำอะไรเช้าๆมานั่งดูพี่พูดเลย
ดูพูดทาง น้องมะนาวอร่อยไหมครับ นะระหว่างกินข้าวกับกินพี่หลวงนี่ถ้ากินพี่หลวงอร่อยกว่าข้าวนะ
ขายของ
ฮะ
อย่ามาขายของ
ครับน้องมะนาวก็มาเรียนมวยไทยนะครับก็เป็นมวยแล้วนะครับผมก็ เริ่มเป็นมวยแล้วนะ เริ่มเตะต่อยเป็นหมดทุกอย่างนะครับผม ก็กินพักอะไรด้วยหมดนะครับคนไหนอยากมาเรียนมวยไทยก็มาได้นะครับที่ค่ายมวยพีเคไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นเด็กเป็นผู้ชายมาเป็นกระเทยก็มาได้หมดนะครับกระตุก เน้นมันกระตุกครับผมเด้อ ผมก็หนหวยกันล่ะ บรรยากาศเช้าๆนักมวยก็จะทยอยมากินข้าวเรื่อยๆนะครับ จะมาทยอยกินข้าวเรื่อยๆนี่ก็จะไปดูก้าวหน้านะครับอย่างผมก็ล้างไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะก้าวหน้าล้างเองทำเองก็เคยล้างหมดนะครับ
จานด้วยพี่
ส่วนผมสมัยก่อนผมก็จะล้างที 7-8 กะละมังนะครับผมล้างเนี่ย สมัยก่อนผมตัวเท่าสิงเหเนี่ยผมล้างที 7-8 กะละมังนะครับเนี่ย ก็จะล้างแบบนี้ทุกคนก็ล้างแบบนี้หมดนะครับ สมัยก่อนผม 7-8 กะละมังนะครับอยู่ค่ายจอลูกสมุทรมึงเยี่ยมแม่มึงติมาเนี่ย มึงเยี่ยมใส่กูแม่มึงยัง
ขอโทษครับ
มาเนี่ยหันหน้ามาเนี่ย
ขอโทษครับ
เอาซักไปทักบะทักดอกไป
ผมบอกครับ
สิวขึ้นไรสิสิว
โมโหครับ
ฮะมันมีแนวแก่อยากรู้ป่ะ
โมโห อยากรู้อยู่
เอาน้ำใส่น้ำบอกเฮาเนี่ยน้ำซักออกไปเลยเศร้าเลยลอกออกรู้ป่ะ
ครับผม
ดูท่ากินข้าวของเพชรนินจานะครับ โตบ่ค่อยหลาย มีแต่พูดเนาะกินน้ำเขาไปผมกินเรียบร้อยแล้วครับผมกินเขาเรียบร้อยแล้ว FC ซื่อสัตย์ครับหยอกได้ครับหยอกได้ FC น้องมะนาวน้องมะนาวก็ แซ่บพวกเขา โอ้มายืดจะกูทอยกินเขาอะไร กินเขาก็มายืดเลยวะ
เอาถ้วยมาดิ
เอาถ้วยตักให้มะนาวหน่อยครับ ป้างตักให้มะนาวหน่อย โอ้พี่หวังหมด2 จานแล้วครับผมตอนนี้นะครับจะกินแข่งกับพีทกินแหลกนะครับแหลกแหลกแหลกนะครับผม พี่หวังจะทำสถิตินะครับข้าว10 จานนะครับ <laughs> ตอนนี้เพิ่งหมดไป3 จานเองนะครับ <laughs> กินได้ไงวะสามถ้วยไม่ใช่3 จานนะครับ กะว่ากินเนี่ยก็ว่าตุนพรุ่งนี้เลย
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยห
อะไรเนี่ย
มด3 จาน กินได้ไงวะ
มั่วไอ้สัตว์
โอ้ยกูเลยเงินจะง้ออะไร อยากให้ก้าวหน้าเจอซุปเปอร์เล็กอีกครั้ง ก็ได้นะครับน่าจะได้นะครับ หอมแจ่มมะนาวแน่ครับ มันหอมอะไรน้องครับผมน้องหยอกหยอกกันก็แบบว่าหยอกหยอกกันเล่นนะครับจะให้ผมไปหอมแก้มน้องเขาได้ไงน้องเขาก็มีแฟนแล้ว มะนาวมีแฟนนะครับ ยังไม่มี
ไม่มีคนเดียวครับ
นี่ก็อาจารย์ปัจจัยนะครับผมกับหักแฟนผู้เดียว
เย้
สวัสดีคน2,000คนนะครับแต่ว่าไปตำนานกับมีจอบเลยน้ำแน่ ตำนานอีสานตอนนี้ตำนานอีสานยังเข้าได้ไหมพี่
เข้าได้เลยเขาได้ทุกคนครับยกเว้นมันหลอง ผมยัง
ก็จะไป
บ่อยเขา
ว่างก็จะทยอยมากินกันเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ กับข้าวก็จะมีเลี้ยงมีเช้ามีเย็นมีเย็นมีเช้านะครับนะ บอกมะนาวเนี่ยว่าไอ้หลวงมักครับว่าสั่นเอาสิไปบอกให้หนังผมก็มีแฟนแล้วจะไปบอกเขาได้ไง
นี่
ไอ้หลวง เจ้ามักมะนาวบ่ ไม่ได้บ้าชอบได้ไงน้องครับน้องก็คือน้อง
คอมเมนต์ไม่รีวะเนาะเนี่ยที่อ่านเนี่ย
พี่หวัง สิแตก
ไม่ใครย้อนให้พี่วะเนี่ย
มาสิแตกแหลก พี่สิแตกแหลกเนี่ยพี่หวังสิแตกแหลกเนี่ย
แปลว่าอะไรวะ
สิแตกแหลกก็หมายความว่ากินเรียบไหมพี่
กินแหลกอะไรเงี้ย
พี่หวังนี่ก็ถ้วย
ใครย้อนให้พี่วะเนี่ย
น่าจะเป็นถ้วยที่3นะไม่3ก็4นะครับ จะกินเขาเรื่อยๆบรรยากาศเศร้าๆขอบคุณผู้สนับสนุนครับผม LSM มินิการเงินสะดวกกันคล่องและกับปลาร้าสับเซเบอร์วันฉลองพร้อมปลาร้าสับผมก็สามารถสั่งได้ในแฟนเพจหรือ Facebook ผมได้นะครับผม มะนาว ชิดชอบพี่หลวงไหมครับ
ครับโจ
มาก็ว่าเนี่ย ก็ปวดกัน
ก้าวหน้า ก้าวหน้าอยู่ห้องครับพี่
ขอกำหน้าไปเรื่อยๆนะครับไปทางด่วนสิงเฮอันอายุเท่าไรแล้วเดี๋ยวนี้
กินข้าวอยู่ครับ
13ครับ
ฮะ
มึงไปพี่
13ครับ
13มีแฟนไป
เอ้ยน็อต
ยังครับ ยังไม่มีครับ
ยังท่านมี
บอกไปดูนะ
ยังท่านมีเด้อ
ครับ
ซักเล่บ่ซักเล่บ่ ได้ซักบ่เอาได้ซักบ่ย้ำรายการบ่มี
บ่
ถามแบบเป็นจริงเป็นจังเอาแบบ
บ่ครับบ่
ได้เคยซักบ่ฟังเนี่ย นี่ก็จะให้ดูอีกคนนึงครับ
บ่ครับ
บอกไปโดนเลย
นี่ครับนี่ก็โชคดีนะครับผมหนุ่ยกาแฟโบราณหรือเปล่า
โบราณครับ
ฮะ
โบราณครับ
ถือว่าหน้าตาเราหน้าโบราณนะเนี่ย ไว้หนวดไว้เขา นี่ครับโชคดีไปกินข้าวกันครับเดี๋ยวกับข้าวหมดนะครับ
ว่าเกือบบ่ทันเลยลูกพี่พักหลังผมมาเนี่ย
เดี๋ยวต้องให้เขาตักไว้อย่างเงี้ย
มือนึงมาบ่ทันเนาะ
ขี้เกียจขับรถออกไปกินเนาะ
อืม
ไอ้แพมมาตักไว้ให้แพม มาตักไว้สุกดีเด้อ บ่แม่นอันย่ำมาสางสิแม่มันซ่อมเลี้ยวซ่าตักไว้ใส่ถ้วยไว้สักหน่อยก็ได้ บอกมือหลังแม่ไอ้บอกไว้ นะครับก็โชคดีจะต่อยช่องเจ็ดบางทีกลับมากับ ได้ปะล่ะ มึงเสียให้กูเอาปลาโลมามาลาบไปกินปะล่ะ ฮะ
ไป กินไอกินได้ยังก่อน
มึงจะให้ สมัครกูกินแต่ลาบปลาโลมากับลาบปลาฉลามอ่ะ หน้าตากูก็เลยโหด หวังสิบ่กินเนี่ย หมูเป็ดไก่เนี่ยพี่หวังมึงคิดไหมเขาอิ่มหมดแล้วพี่หวังนี่ถ้วยที่สี่เอานี่ โอ้โหกระตุกกระตุก
ตอแหลไอ้กูเอง
กระตุกกระตุกโอ้โหดูครับดูตีนไก่นะครับ เต็มถ้วยนะครับ โอ้จะกินอย่างพี่หวังได้นะกูอิ่ม5 วันเลยนะเนี่ย ส่วนมากพวกเป็ดพวกไก่ผมไม่ค่อยกินหรอกครับผมกินแต่พวกลาบปลาฉลามนะครับหน้าผมก็เลยหวด <laughs> มึงกินว่าในลาบปลาฉลาม ที่ลาบซื้อมึงกินเลยมือนกินมาละ มะนาวไปให้พี่ไปส่งที่ห้องวะ ฮะ ถามมะนาวแน่ หักไอ้หลวงบอฮะ พวกแนวนั้น
เหมือนเลย
นี่โชคดีเขาว่าถามมะนาวหน่อยรักพี่วันฉลองไหม
เออว่ะ
<laughs> บางที น้ำก่อนในหินหินยังละลายนะครับผมอันนี้คนนะครับบางทีก็จะมีใจอ่อนบ้างนะ
หินวิ่งหนี
ฮะ จ้าไว้เจอกันตอนเย็นนะจ้าน้องมะนาว จ้าจ้าจ้า เฮ้ย โชคดี
บอกเก้าหนาด้วยให้ก็หา
กินข้าวยังกับข้าวก็มีครับพวกทอดไข่พวกอะไรก็มีครับโชคดีก็จะชกช่องเจ็ดสี
อยู่ห้องอ่ะ